ค่ะพ่อเป็ดค่ะ
เออโชคดีทุกคนส่งมาเด้อ
ค่ะ
งวดนี้ต้อนรับปีใหม่ได้นี่เอาตรงๆเลยนะนี่
ตรงๆเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
<laughs> เอาตรงๆ
ค่ะงวดว่าหันเลขคุณพ่อเข่าได้ค่ะท่านผู้ชม คลิปแรกเนาะค่ะ คุณพ่อให้สองหกห้าเนาะค่ะ เลขสามตัวสองหกห้าแต่ว่ามือนี้บ่ได้เอาแฟ้มเก่ามาเนาะค่ะบ่ได้ติดมานำเนาะค่ะต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ
อ่า
คลิปแรกของคุณพ่องวดวังหันสองหกห้าผู้ใดตัดกับหมุนเอาผู้ใดหมุนเอาเนาะคุณพ่อเนาะหมุนเอาคือเข่าเนาะค่ะสองหาหาสองเนาะค่ะ
แมน แมนแมนอืม แมน
และโค้งสุดท้ายนี่คุณพ่อให้หนึ่งหาเนาะคุณพ่อเนาะ
แมน
หนึ่งหามันออกสองหาหาสองเนาะคุณพ่อเนาะเลขออกสองหาหาสองคุณพ่อให้หนึ่งหาเฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะ
เออ
แต้มเดียวเท่านั้นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะอ่ะงวดนี้ตามต่อค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อว่าฝันดีคักว่าสั่นฝันขึ้นวันศีลพร้อมว่าสั่นฝันแนวใดคุณพ่อ
เออพันมือแรกเนาะพันขึ้นแรกพันเห็นพระบาทสมเด็จนะว่า
ค่ะ
เพิ่นลงมาหาเพิ่นย่างมาหามาหาปุ๊บเพิ่นว่าเออก็ไปเอามาเลขก็ไปได้มาเลขก็นำก้นไปตีละเพิ่นว่า
อืม
บาดคนอยู่เฮือนเพิ่นว่าแล่ไปเรื่อยที่ท่านเพิ่นเพิ่นสิให้มาเลขเอามาเลขตัวใดมาบอกเขานี่ตีละเพิ่นว่า
อืม
นั่นแลนไปแต่แลนไปว่าใกล้มัน
ค่ะ
แล่นจนเมื่อยมันละพอหอดปุ๊บเพิ่นขึ้นหอขึ้นห้องเพิ่นแล้ว
อืม
พอเอามือไหว้เพิ่นนะ
ค่ะ
เอามือไหว้เพิ่นปุ๊บบาดนี้เลยหมดสมุนเพิ่นเอามาผูกแขนให้สองเส้น
อืม
ผูกแขนข้างนี่ละนี่แนวมือนั่นเนี่ยเพิ่นผูกแขนให้สองเส้นคือว่าห้วยเพิ่นให้สองหาหาว่าคือว่านะ
ค่ะ อืม ค่ะ
บาดมาพันต่อมาปุ๊บมาพันปุ๊บว่าห้วยมาพันมานอนนำกันสามคนนี่นี่
อันนี้ฝันใหม่บ่บัดนี้ฝันมือใหม่แม่นบ่คะ
เออพันไม้ พันมือไม้มานอนเฮียงกันปุ๊บนอนเฮียงกันสามคนไอ้อินนอนสองคนกับพี่เขย
อืม ค่ะ ค่ะ
นอนเฮียงกันปุ๊บยังยับมาให้นะมีโต๊ะแขกได้นี่วะมันมันก็ยับเข้าไปในปุ๊บพอข้าวย่ายย่ายก็ท่านผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บมามันนอนข้างเล่า
ค่ะ
เล่าก็ห้วยคุณมานอนกลางมันจะเป็นพี่น้องกันเพิ่นว่าเป็นเป็นสุเป็นเป็นน้ำกันนะเพิ่นว่านะเป็นสู่กันเพิ่นว่า
ค่ะ
เป็นบ่าวเป็นสาวน้ำกันหมดทุกคนเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นนอนข้างเล่าเล่าขึ้นโค้งปืนแล้วก็ใบนมแล้วบายใบนมใบนมแนวเขาแนวเห็นเขาลำคาญเขากันนี้
อืม
บ้านนี้ลำคาญกันนี้ไปนะไปหาซื้อของมากิน
ค่ะ
บ้านฮะได้ตัวนี้ก็จะให้ให้เลขสามตัวกันละ
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
อ่า
เป็นหยังคือว่าหนึ่งห้าเจ็ดคะคุณพ่อ
ว่า ใบนอนนอนกับนอนแนมแนมสินะกำแม่แน่แน่นะกำกำนี่มือก็หาเจ้าก็เจ็ดจับนมใบนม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 แน่ให้เห็นน่ะนะ
ค่ะ
เอาหนึ่งหาเจ็ดเลยแหละตัวนี้ว่า
ก็ได้สิให้หนึ่งห้าเจ็ด
เออตัวเดียว
แคนแคนๆเลย
แขนแขนก็ว่า
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ไว้โหลดงวดนี่
ค่ะ
สิตอนรับปีใหม่อยู่แล้วอะไรก็เขาอะไรงวดนี่เขาแท้นะ
ค่ะคุณพ่อนอนนำกันจักคนทั้งเบิด
สามแล้ว
สามคน
สามคน
ผู้ชายทั้งขอกแม่นบ่ผู้หญิงทั้งกลางแม่นบ่คะ
เพราะ เออ ว่าให้มีไงมานอนก้างก็มานอนบ้านเพิ่นมานอนขอกค้างพี่เขย เคยเห็นมาเปิดมันก็นอนมันก็ปีนใช่แต่แล้วมันก็กำกัน
อ
เขาอยากหัว
ื ม
เอาขึ้นเขากันเอากันหลักหัว
ค่ะ
กันเพิ่นมาเนี่ยปุ๊บเลขมันเข้าตลอด
ถ้าฝันเห็นเพิ่นย่ำไหนเลขเข้าแม่นบ่คะ
อ่า เออ จะได้ประกอบข้อ
อืม ค่ะนี่ แมวไฮโซกแล้วค่ะอืม
เออ เดี๋ยว เอาหนึ่งห้าเจ็ดบอืลหน่อย
อ ม
บอกมันบอกมันว่ากันเด็กเขาจะได้มาบอกพอได้วะ
ค่ะ อืม
หนึ่งนะว่า
อืม อายุของคุณพ่อล่ะคะ
หกสิบแปด
หกสิบแปดย่างหกสิบเก้าเนาะ
เออ เออหกสิบเก้าปีใหม่หมดละ
หกสิบเก้าปีใหม่เพิ่นว่าค่ะหกสิบแปดย่างหกสิบเก้าเพราะคุณพ่อเกิดเดือนหยังคะคุณพ่อ เดือนกรกฎาเนาะค่ะ แสดงว่าหกสิบแปดเต็มแล้วเนาะค่ะ
เต็ม
ย่างหกสิบเก้าเนาะค่ะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้อายุของพ่อเป็ดเนาะค่ะ
เอาตัวนี้รถงอนเนี่ยเอาตัวนี้เลย
ค่ะ
มันจะออกเลขล่างจากหนึ่งห้าหาเลขล่างจากเลขบนก็จะออก หนึ่งห้าเจ็ดไปจากเลขงอนนี่มันมาแห้งนั่น
อืม ค่ะ
หายมาแห้ง เต็มร้อยเลยนะก็คือกัน
ค่ะ
กับพันเหรียญเลขสองเหรียญตัวเดียวนั้นลอยไปเลย
ค่ะ ขออนุญาตถามคุณพ่อเพิ่มเติมเนาะค่ะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ตอนแรกนี่คุณแม่นี่เพิ่นมา เพิ่นนอนทางกลางหรือทางขอคุณพ่อ
นอนข้างพ่อนั่นละ
เพิ่นนอนข้างพ่อ
เออบาเนี่ยบาเนี่ยมันก็มาวันไหนนอนข้างพ่อบาเนี่ย วันนอนก็โอ้ต้องอิดวันนี้นอนก็เพิ่นไหน
ค่ะ
นอนกับพี่เขยสองคน
ตอนแรกคุณพ่อนี่นอนกับพี่เขยเนาะ
เออ
บัดนี้คุณแม่ก็เลยมาบ่คะ
เพิ่นก็สั่นแพ้ผมมันยังมาปูนอนข้างๆพี่เขยพุ่น
อืม เพิ่นไปนอนข้างพี่เขย
เออบานนี้พี่เขยเลยว่าคือมานอนมานอนกลางมันเป็นศูนย์กันมันทุกคนเพิ่นว่า
ค่ะ แล้วเพิ่นว่าจั่งใดคุณพ่อในความฝัน
บัดนี้เพิ่นมานอนได้บัดนี้เพิ่นก็ไปนอนข้างเพิ่นที่ละบัด
อืม เพิ่นไปนอนข้างพี่เขยคุณพ่อเนาะค่ะ
เออนอนพี่เขยบัดนี้แล้วก็ขึ้น ขึ้นขี่ก็แล้วก็กำนมให้เมืองนะกำนมนั่นนะกำนมใบนมใบนมใบนมนั่นนะ
อืม ค่ะ
เลยพอจะให้ หนึ่ง ห้าเก้าโอ้หนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดนะ
หนึ่งห้าเจ็ด
เออหนึ่งห้าเจ็ดตัวมันก็ เพราะว่ามัน ใบนมนอนนมนมหนึ่งเลยแล้ว
อืม
มือก็หา
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดนะ
เจ็ดเอามาแต่ไสบัดนี้
มันเจ็ดก็จับเด้
อืม เจ็ดกระจับเนาะ
จับนม
ค่ะ คุณพ่อก็เลยใช้หนึ่งห้าเจ็ด
เออ
ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมสิตีเพิ่มเติมก็สามารถตีได้เนาะค่ะ
ตีได้ตีได้ตีไป
ค่ะ
ตีเก่งตีเอา
อาจสิเป็นสี่ห้าห้าก็ได้เนาะค่ะ คุณพ่อบ่แน่เนาะค่ะ
เออ
หรืออาจจะเป็นสี่หกหกก็เป็นไปได้เพราะว่าผู้ชายน้ำหาน้ำหกเนาะคุณพ่อนอนเรียงกัน
โมแน่ เออ มีแต่มีแต่พี่น้องเจ้าของมีแต่คนเจ้าของมีแต่คนเจ้าของ
ค่ะ บ่แน่เนาะค่ะบ่ติดไว้นำบ่คุณพ่อสี่ห้าห้า ติดไว้บ่
เอามัน
หรือว่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นตีเอาเนาะ
เรียวเองเขา
ค่ะให้เพิ่นตีเอาเอาตะเลขของคุณพ่อนี่ละเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
จนคุณพ่อให้สองหาหาตัวเดียวนั่นละ
ตัวใดคะคุณพ่อ
สองหาหานะตัวพันก้อนนั่น
อ๋อก็คือสองห้าห้าเนาะค่ะ
ของของพระบาทสมเด็จนั่นละ
ค่ะกับอายุเนาะ
ก็อายุเพิ่นเพิ่นผูกแขนให้นะ
กับอายุ ค่ะแล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดเนาะเลขคุณพ่อ
หนึ่งห้าเจ็ด
ค่ะแนวทางในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เนาะคุณพ่อเนาะ
มาต้อนรับปีใหม่งวดนี่
ค่ะขอให้มาขอให้ปังค่ะ
อืม
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะ
เอ อโชคดีทุกคนโชคมาเด้อ
สาธุสาธุสาธุค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณพ่อในงวดนี้เนาะค่ะพ่อเป็ดนี่ฝันอยู่สองเทื่อเพิ่นว่าเทื่อแรกนี่เพิ่นฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะฝันว่าได้แล่นไปถามเลขนำเพิ่นเพิ่นว่า
ต้อนรับปีใหม่ได้งวดต้อนรับปีใหม่ได้
แล่นไปถามเลขนำพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นว่าพระเจ้าอยู่หัวนี่ก็ย่างหนีเพิ่นว่าขึ้นพระราชวังเพิ่นว่าค่ะพ่อเป็ดนี่ก็แล่นนำก้นเพิ่นว่าแล่นไปฮอดพระราชวังแล้วก็ไปพนมมือสองข้างเพิ่นว่านั่งนบมือ ขอเลขเพิ่นว่า ในความฝันนี่ มหาดเป็นมหาดเลขของพระเจ้าอยู่หัวก็เลย มาผูกแขนให้เพิ่นเพิ่นว่าฝ่ายผูกแขนสองเส้นผูกใส่แขนเพิ่นเพิ่นว่า ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าหลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยสิให้แนวทางก็คือสองห้าห้าเพิ่นว่าค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าสองนี่ฝ่ายผูกแขนสองเส้นจับสองใส่เพิ่นว่า ส่วนห้าห้านี่มือข้างละห้านิ้วเพิ่นว่าพนมใส่กันเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีให้เป็นสองห้าห้าเนาะค่ะเลขสามตัวตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะแล้วก็อย่าลืมอายุของคุณพ่อนำเพิ่นว่าค่ะหกสิบแปดอย่างหกสิบเก้าเนาะค่ะเป็นอายุของพ่อเป็ดค่ะเพราะว่าเพิ่นผูกแขนให้เนาะค่ะ แล้วก็มาฝันต่ออีกเพิ่นว่ามือถัดมาเนาะค่ะมาฝันว่า เพิ่นนี่ นอนเฮียงข้างกันเพิ่นว่าค่ะ กับผู้ชายอีกผู้หนึ่งเพิ่นว่า แล้วก็มีแม่บ้านเพิ่นเนาะค่ะหรือว่าภรรยาของเพิ่นนี่ก็โกยก่ายมา มานอนข้างผู้ชายคนนั้นเพิ่นว่าค่ะ สรุปแล้วก็นอนเรียงกันสามคนเนาะค่ะเพิ่นว่า แต่ว่า ผู้ชายคนนั้น ผาจับนมเมียเพิ่นหรือว่าภรรยาเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยตีให้เป็นหนึ่งห้าเจ็ดเพิ่นว่าค่ะ หนึ่งนี่ตีมาจากนม ห้าตีมาจาก มือห้านิ้วเพิ่นว่าค่ะ ส่วนเจ็ดนี่จับเพิ่นว่าค่ะ จับตีเป็นเจ็ดเพิ่นก็เลยให้เป็นหนึ่งห้าเจ็ดเพิ่นว่าเป็นแนวทางของพ่อเป็ด ในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุขคนค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นแล้วก็อย่าลืม ให้ตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ